แย่ละไง ข้าฆ่าพวกเขาไปหมดแบบนี้ งั้นข้าก็ถามเรื่องที่อยู่ของศิษย์น้องไม่ได้นะสิ ไม่เป็นไร ข้ามีวิธี กลั่นกรอง เจอแล้ว ท่านบรรพบุรุษ ท่านเจออะไรเหรอเจ้าคะ นี่คือวิชาลับในการตรวจสอบวิญญาณ เดิมทีจะตั้งใจดึงวิญญาณของคนที่เพิ่งตายออกมาเพื่อไม่ให้เขาไปเกิดใหม่ได้ ข้าปรับเปลี่ยนมันเล็กน้อยและใช้สิ่งนี้เพื่อค้นหาความทรงจำจากวิญญาณของเขา เจ้ารู้ไหมว่าสันเขาว่านกุยหลินอยู่ที่ไหน เอ๋ สันเขาว่านกุยหลิน ว่ากันว่ามีวิญญาณร้ายอาศัยอยู่นับไม่ถ้วนมุ่งสู่ขุมนรกทั้งเก้า มีเพียงนิกายผ้าคลุมเลือดเท่านั้นที่ตั้งอยู่ในเขตของสันเขาว่านกุย ศิษย์น้องถูกจับตัวไปที่นั่นอย่างนั้นหรอ ว่านกุยหลิน เร็วเข้า รีบเดินสิไอ้เวรนี่ โอ๊ย ไม่ ไม่นะ
ลงไปซะ
อาก ไม่นะ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นการบูชายัญในรอบร้อยปีของสันเขาว่านกุยหลินนะ มันคือพิธีกรรมจุดโคมลอยเจ้าค่ะ มันคือพิธีกรรมอะไรนะ ในตำนานเล่าว่าวิญญาณชั่วร้ายนั้นถูกจองจำไว้ที่นี่ และผู้คนที่ต้องการรักษาความสงบไว้จะต้องส่งคนบาปที่สุดไปจุดโคมลอย เพื่อเป็นเครื่องสังเวยและแลกกับความสงบสุขในทุกๆร้อยปี แต่ได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้เป็นเครื่องสังเวยที่หนึ่งร้อยสิบ ทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้ล่ะ มีเรื่องแบบนั้นด้วยหรือ เห็นเห็นอยู่ว่าข้างใต้นั้นคือราชาแห่งภูตผี การสังเวยเลือดมีแต่จะทำให้พลังของมันตื่นเร็วขึ้นเท่านั้น ราชาแห่งภูตผีอย่างนั้นหรอ แค่ข้าโบกมือมันก็หายไปได้แล้ว แต่ยังไงตอนนี้ลั่วหลีก็เป็นประมุขของเซินหลง ต้องใจเย็นไว้ก่อน ศิษย์น้องของเจ้าคงถูกพาตัวมาเป็นเครื่องสังเวยในพิธีนี้ และการเสียสละครั้งนี้ก็นับเป็นพรสวรรค์แห่งชีวิต ดังนั้นเขาคงจะยังมีหวังอยู่ จริงหรือ แต่ว่าเจ้าต้องหาทางช่วยเขาในภายหลัง เอ๊ะ ท่านบรรพบุรุษคะ อาณาจักรของเจ้าเพิ่มขึ้นเร็วเกินไป และประสบการณ์การต่อสู้จริงน้อยเกินไป เพราะงั้นเจ้าถึงต้องมีประสบการณ์มากกว่านี้ วางใจเถอะ ข้าจะลงมือเองเมื่อจำเป็นเท่านั้น ถ้างั้นข้าสามารถใช้วิธีของข้าได้ใช่ไหม แต่อาจจะต้องขอให้ท่านทนหน่อยนะ อีนี่น่ะเหรอวิธีการของเจ้านะ ฮึฮึท่านบรรพบุรุษไม่ต้องตกใจไป ข้าเคยหลุดจากพันธนาการโง่ๆนี้แล้ว ต้องได้ผลแน่วิธีนี้ นี่ข้าขุดหลุมฝังศพตัวเองเหรอ เอ๋หาศิษย์น้องไม่เจอเลยแฮะ ถ้าตามที่เจ้าบอกเขาถูกจับมานานกว่าสิบวันแล้วนะ อาจจะถูกส่งไปจุดโคมไฟที่ไหนสักที่ ลงไปซะ เชี่ย ว้า ที่แท้ราชาแห่งภูตผีก็อยู่ข้างล่างนี้นี่เองสินะ เจ้าหนูให้บรรพบุรุษอย่างข้าช่วยปลดล็อกผนึกไหมล่ะ ท่านบรรพบุรุษ ข้าหาศิษย์น้องพบแล้ว หืม เขาอยู่ตรงไหนกัน ศิษย์น้องจะโอเคไหม ตื่นขึ้นมาสิ อืมแต่แต่ดูเหมือนว่าเขาจะตายแล้วนะ ไม่ตาย เด็กคนนี้ยังโชคดี และหากเขายังมีลมหายใจ ข้าก็ช่วยเขาได้ เรียบร้อยแล้ว พาเขาขึ้นไปก่อน เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง